อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้พี่ sisah มาในลุคของการแต่งหน้า style สโมกี้อายนะคะ ก็คือตาเข้มๆ ตามคำเรียกร้องของน้องๆที่ อยาก request มานะคะ วันนี้จะออกในลุคของแขกๆคมๆ เซ็กซี่ ไปงานกลางคืน หรือว่า เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบเปรี้ยวๆ ไม่ค่อยชอบหวานๆนะคะ เดี๋ยวยังไงลองมาติดตามชมคลิปกันนะคะ คือว่าออกตัวก่อนนะคะ ห้องรกมากๆ อย่าไปสนใจด้านหลังนะคะ เอามา วันนี้เราแต่งหน้า style สโมกี้อายหรือเข้มๆ ตาเข้มๆหน่อยนะคะ โอเค อันดับแรกเราก็ทาครีม มอยเจอไรเซอร์ก่อนนะคะ อันนี้ของแม็กค่ะ อันนี้เป็นสโต ต่อไปก็ทา BB นะคะ เพื่อที่จะ รองพื้นให้หน้าเรามันดูกระจ่างใสเรียบเนียนขึ้นนะคะ อันนี้ของ บีโซค่ะ เกาหลี หลังจากนี้ก็ทาลงแป้งฝุ่นได้เลยค่ะ นี่ของ เลอราเมอร์ซีนะคะ คือแป้งฝุ่นนี้เราไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเหมือนของพี่ sisah ก็ได้ ซื้อแป้งฝุ่นที่มันเข้ากับสีผิวตัวเองอะค่ะ ทีนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงแป้งหน้าซีดเหมือนผีจีน <laughs> นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือการ แต่งตานะคะ ตอนแรกเราก็เอา อายแชโดว์ที่มัน สีน้ำตาลนะคะ มาปัดตั้งแต่หัวคิ้วจนลงมาถึงแถวนี้นะคะ แถวหัวตานะคะ เพื่อทำให้ตัวเองมีดั้งนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ดั้งแบนๆหน่อยนะคะ ก็ปัดอย่างนี้เลย ต่อไปก็เป็น ทาตานะคะ ก็ใช้ของ Makeup Store ค่ะ สีน้ำตาล ขั้นตอนต่อไปคือ เราจะลงตากันนะคะ ให้เข้มๆ สโมกี้อายนี่ก็คือ ตามันจะเข้มๆนะคะ อันนี้ค่ะ ครีมมาเป็นสีน้ำตาลเข้ม เป็น eye cream นะคะ เราจะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หรือจะไม่ใช้ก็ได้ แล้วแต่ เพราะว่านี่มันไม่ได้อะไรมาก ไอ้ตรงที่เป็นสีจริงก็คือเดี๋ยวอายแชโดว์ที่เป็นฝุ่นนะคะ จากนั้นเราก็ลงที่เป็นฝุ่น ทับลงไปอันนี้ของ Dior นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาสี เข้มๆ ลงด้วยอันนี้ก่อนนะคะ มันจะออกเป็นสีบรอนส์เข้มๆหน่อย สีควันบุหรี่เข้มๆหน่อยนะคะ จากนั้นจะใช้ อันนี้เหมือนกันแต่อีกอันนึงนะคะ อีกสีนึงมันจะเข้มกว่านิดนึง แล้วมันจะมี shimmer วาวๆหน่อย อันนี้เป็นลูกเล่นเฉยๆนะคะ จากนั้นก็ เดี๋ยวเราจะปัดตรงโหนกคิ้วนะคะ นี่ของ L'Oreal ค่ะ เอาสีทองทองอันนี้นะคะ ปัดให้มันดูมีมิติ ต่อไป กรีดอายไลเนอร์ อันนี้เป็น gel liner ของ Intuit หาซื้อได้วสันเยอะแยะเลยค่ะ อะไรเจลเป็น gel liner นะคะ เริ่มคมไม่เหมือนกันแล้วนะคะ สองตา จะเห็นว่ามันเหมือนดุเกินไป แล้วก็เบลนสี โดยเอาสีน้ำตาลที่ทาเปลือกตาเมื่อกี้ค่ะ จิ้มจิ้ม แล้วก็มาเบลนตรงนี้ให้มันดูไม่คมเกิน แล้วเราก็ใช้สีของ L'Oreal ตะกี้ค่ะ สีนี้ค่ะ สีออกน้ำตาลแต่มี shimmer อยู่ทางหัวตานะคะ รู้สึกเริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มจะสวยนิดนึงขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวปิดตาให้ดู นะคะ ก็คือเบลนสีให้มันเนียนๆกันนะคะ หลังจากนี้ติดขนตากันค่ะ ขนตานี่ยังไงก็ได้ยี่ห้อไหนยังไงก็ได้แล้วแต่ชอบ เริ่มจะแบบว่าดูดีขึ้นมาหน่อย ตาหวานแล้วนะ โอเคนะเห็นชัดนะ หลังจากนี้เขียนคิ้วค่ะ เขียนคิ้ว คิ้วไม่ค่อยมีอาพับนะคะ เกิดมาคิ้วน้อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ makeup ช่วยได้ เริ่มจากหางคิ้วก่อน แล้วก็เบลนสีมาจนถึงหัวคิ้วนะคะ จากนั้นเราก็มาทำดั้งเราให้มันโด่งๆนะคะ ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลค่ะ มาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลย ปัดแก้ม สีพีชของชูโอเอมุระ ทีนี้ลิปสติกค่ะ ลิปนะคะ อันนี้ใช้ของ Make Up Forever นะคะ เป็น palette สีออกนูดๆหน่อย คือสีนี้นะคะ สีนี้ เพราะว่าเราตาเข้มแล้วปากเราก็ไม่ต้องเข้มนะคะ แล้วก็ตามด้วยลิปกลอสของ MAC เป็นสีนูดๆเหมือนกันนะคะ ให้ปากเราดูวาวๆ สวยๆ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ออกงานกันได้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปฝึกฝนบ่อยๆนะคะ แล้วก็ใครที่หัดแต่งหน้าได้สวยขึ้นยังไง ถ่ายรูปส่งมาให้พี่ซะดูบ้างนะคะ โอเค ไว้พบกันคลิปหน้า